โอเคฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจะมาจัดอันดับกันอีกแล้วนะครับผมก็รู้สึกไม่มีค่อยมีอะไรทำเลย เรื่องเล่าบางอันก็ เดี๋ยวค่อยทำบางก็ได้ แล้วก็ต้องไปหาดูตาม YouTube ว่ามีอันไหนให้ทำต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้ก็จะต้องมาเล่าเรื่องจัดอันดับแทนนะ ไม่ได้มาเล่าเรื่องแล้ว แล้วก็เมื่อวันนี้อ่ะเป็นเรื่อง ที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ มีชื่อเรื่องว่า5เรื่องหลอนในโรงพยาบาล หรือเรื่องผีชวนขนหัวลุกในโรงพยาบาลนั่นแหละฮะถ้าหากขึ้นชื่อว่าโรงพยาบาลแล้วอ่ะมันเป็นสถานที่ที่มีคนตายเยอะที่สุดใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าพอมีคนตายย่อมมีวิญญาณมีผี ให้ได้มาให้เราเห็นแบบตัวเป็นๆจะๆเลย แล้วก็ใครที่เรียนพวกเกี่ยวกับหมอแพทย์พยาบาลอะไรเงี้ยก็มาดูคลิปนี้ได้นะ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังอะไรครับผมเรื่องแรกของเรา นักศึกษาแพทย์โดนดี ทุกคนคงจะรู้กันดีว่ากว่าจะมาได้มาเป็นหมอเนี่ย นักศึกษาแพทย์ทุกคนต้องผ่านการเข้าเวรดึกดื่นมาแล้วทั้งนั้น วันนั้นเป็นเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม นักศึกษาแพทย์ชายคนหนึ่งกำลังจะเดินเปลี่ยนบอร์ด บรรยากาศตามทางเดินไปยังลิฟต์ก็เงียบสงัด ไม่มีแม้กระทั่งผู้คนอยู่แถวนั้น แต่จู่ๆพอเงยหน้าขึ้นมาไปยังทางเดินก็พบกับชายใส่ชุดสีกากี เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะนึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาส่งของ แต่พอเดินใกล้กันเข้ามากลับรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวแล้ว พอมองไปที่ชายคนนั้นก็สังเกตว่าขาแขนไหล่ขาไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย จนเมื่อเดินสวนกันจะนึกได้ว่าชายคนนั้นไม่มีขากำลังลอยอยู่บนอากาศ พอเห็นอย่างนั้นเขาถึง รีบวิ่งไปที่ลิฟต์ ก่อนลิฟต์ปิดชายคนนั้นก็หันมายิ้มแสยะให้อย่างน่าขนลุกโอ้ อันนี้เป็น soft ๆเลยนะ ทำไมไม่รู้มันใกล้เคียงกับเรื่อง The Smiling Man ของ Creepypasta เลย ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่อาจจะเป็นเวอร์ชั่นคนไทยก็ได้ ที่อยู่โรงพยาบาล แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องแรกของนักศึกษาแพทย์นะครับผม แล้วก็ไปต่อเรื่องต่อไปกันเลยฮะ ณ ห้องชันสูตรศพ เป็นเรื่องที่ผู้ช่วยแพทย์ชันสูตรศพพบเจอมากับตัว ซึ่งวันนั้นเป็นเวรดึกของเขา ที่ดันเป็นวันที่พายุเข้าฝนตกหนัก จู่ๆก็มีเคสหญิงผูกคอตายเข้ามา ตอนนั้นเขาทำอะไรไม่ได้ต้องรอหมอ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งหมอก็ยังไม่มาขณะที่กำลังเคลิ้มหลับไฟกลับดับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของวันฝนตก ผ่านไปสักพักไฟของตึกอื่นก็เริ่มสว่างขึ้น แต่ตึกนิติเวชที่แกอยู่นั้นยังมืดสนิท ด้วยความเบื่อจึงหยิบมือถือขึ้นมาทันใดนั้นก็มีเสียงก๊อกก๊อกแบบเนี้ย ดังขึ้น ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหมอ แต่พอเปิดไปกลับไม่เจอใคร เลยคิดว่าอาจเป็นพวกโจรมาขโมยศพหรือเปล่า พอแกกำลังจะกลับไปนั่งที่ได้ยินเสียงเคาะประตูที่ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังมากเหมือนจะมาเคาะมาจากห้องเก็บศพข้างๆอย่างเงี้ยฮะ จึงตัดสินใจหยิบมีดและเดินไปที่ห้องเก็บศพทันใดนั้นก็ได้ยินเสียง <laughs> <laughs> พร้อมกับเสียงกรี๊ดดังลั่นไปทั่วห้อง จึงรีบเปิดประตูเข้าไป พบผู้หญิงที่กำลังผูกคอตายอยู่เหนือที่วางศพ จึงรีบขึ้นไปตัดเชือกให้ แต่พอตัดเท่านั้นสิ่งที่ตกลงมากลับไม่ใช่ร่างคนแต่เป็นหัว ที่กลิ้งไปตกที่พื้น พอเขาหันไปสบตากับหัวนั้นแล้วก็พูดขึ้นมาว่า พี่ช่วยหนูด้วย โอ้ อันนี้เหมือนเรื่องผีหัวขาดเลยฮะ แต่ไม่รู้ว่าอากาศอันนี้เป็นยังไงที่ผมอยู่คนเดียวด้วยนะ โอเค นี่ก็ยังเริ่มพีคขึ้นมาบ้างแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่2แล้ว แล้วก็ไปต่อที่เรื่องต่อไปกันเลยฮะ เรื่องที่3นี่มันที่ของหนู อ๋อ มันมีเรื่องนึงด้วยก็คือไอ้นะเตียงนี้มีเจ้าของอยู่เลยอ่ะ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่ได้เข้าทำการผ่าตัด จึงได้ต้องนอนโรงพยาบาล ซึ่งเขาก็ได้ขอนอนที่ตึกใหม่ เพราะตึกเก่ามีเรื่องเล่าเยอะมากมาย พอได้นอนที่ตึกใหม่ วันแรกก็ยังไม่ได้เจออะไร แต่คืนที่2ขณะที่กำลังเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเข้ามาหา ทั้งที่ไม่ได้เปิดประตูพอลืมตาขึ้นก็สบตากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวซีดเผือดใส่ชุดโรงพยาบาล เขากลับมองที่เขาพูดว่าออกไปนะนี่ที่หนู เขากลับปีนขึ้นมาเพราะกะจะนอนด้วยและสติไม่ค่อยมี ได้เลยแต่บอกว่าขอนอนคืนนึงแล้วจะไป พอพูดจบร่างเด็กคนนั้นก็จางหายไป คืนเดียวกันนั้นทั้งที่หลับไปก็ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายดังขึ้นซื้อพวงมาลัยหน่อยไหมลุง ตอนนั้นคิดว่าตัวเองฝันเพราะโรงพยาบาลนั้นห้ามให้คนขึ้นมาขายของอยู่แล้วพอลืมตาขึ้นก็เห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนถือพวงมาลัยอยู่ตัวเต็มไปด้วยเลือดและที่สำคัญขาทั้งสองข้างมันหายไป โอ้ไม่รู้ว่าพีคขึ้นมาแล้วอีกระดับแล้วหรือยังนะ โอ้ตอนแรกเรื่องแรกไม่เท่าไหร่ หลังๆเริ่มขนลุก <laughs> กลัวนี่แหละ แต่ไม่ได้กลัวมากขนาดนั้น ว่าไปแล้วก็อาจจะเพราะเป็นไอสักอย่างนั่นแหละ เขาคงยังไม่ไปไหนอ่ะแหละ แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องที่เท่าไหร่วะ3นะครับผม แล้วก็ไปต่อเรื่องต่อไปกันเลยฮะ ระวังปากพาซวย คนขับรถส่งต่อของโรงพยาบาลมีหน้าที่ขับรถส่งผู้ป่วยไปยังอีกโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งมันจะเกิดเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นบ่อยครั้งเสมอเหมือนกับครั้งนี้แหละ ที่คนขับต้องไปส่งคนไข้ที่บาดเจ็บสาหัส โดยระยะทางที่ค่อนข้างไกล พอไปถึงก็ส่งให้อีกโรงพยาบาลหนึ่งดูแลไป ซึ่งเวลาผ่านไปก็ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง คนขับรถก็ได้รับโทรศัพท์ว่าให้ไปรับส่งคนไข้คนเดิมกลับมา ตอนนั้นเขาเพิ่งจะจอดรถได้ไม่นาน เลยสบถออกมาว่า เฮ้ยทำไมถึงรีบตายวะเนี่ย ตายพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้ พอไปรับศพจู่ๆก็เห็นชายคนหนึ่งเดินอยู่ข้างทางทั้งที่ตอนนั้นเกือบตี 3แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร พอขับไปอีกสัก30 นาทีเห็นชายคนเดินยืนอยู่ข้างถนนเขาก็เริ่มใจไม่ดีเลยเหยียบคันเร่งให้ไปถึงไวๆ แต่กลับต้องเหยียบเบรกกระทันหัน เพราะข้างหน้าคือผู้ชายคนนั้นยืนชี้ขึ้นมาที่รถแล้วพูดเสียงดังว่าด่ากูไหม ตอนนั้นก็รู้แล้วว่าคือคุณลุงที่นอนอยู่หลังรถ จึงรีบเหยียบคันเร่งหนีแล้วมันก็มีเสียงทุบตีดังอยู่ที่หลังรถตลอดทางตอน เอารถเกือบจะชนได้แต่ขอโทษสิ่งวิญญาณได้ล่วงเกิน จนหลังๆไม่เคยเกิดเหตุร้ายขึ้นอีกเลย โอ้อันนี้ก็คือเหมือนแบบจบได้ด้วยดีนะ โอ้แบบว่าไปรับศพเขาก็เผลอไปด่า แล้วก็ผีก็มาเหมือนมาเตือนแหละ แล้วก็ได้ขอโทษจนไม่มีเหตุอะไรแย่ๆเกิดขึ้นอีกนะ แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องที่4ของเราแล้วก็ไปต่อเรื่องสุดท้ายเลยฮะ โอ้คลิปนี้สั้นแน่โรงพยาบาลผีสิงนี่เป็นเรื่องของโรงพยาบาลร้างที่ว่ากันว่าต้องปิดตัวลงเพราะความเฮี้ยน ขนาดกลางวันแสกๆก็ยังมีคนเห็นรถเข็นคนไข้แล่นไปมาหน้าอาคาร บางวันมาก็หอนเห่าพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียงโดยไม่มีสาเหตุ ซึ่งเรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นกับป้าคนหนึ่งที่ วันนั้นดันกลับบ้านดึกเลยเรียกแท็กซี่เข้าไปในซอย ซึ่งก็คือซอยเดียวโรงพยาบาลนั่นแหละ พอขับเข้าไปถึงหน้าโรงพยาบาลแท็กซี่ก็หลบซ้ายกระทันหันป้าเลยว่าทำไรอ่ะแท็กซี่ก็เลยบอกว่ามีรถโรงพยาบาลตามหลังก็ ขอไฟ ทางเลยต้องให้แอบให้ ตอนนั้นป้าขนลุกซู่เพราะไม่มีทางที่รถพยาบาลเข้ามาในนี้เลยบอกว่านี่มันรถผีสิงแท็กซี่กลัวเลยจอดให้ป้าลงตรงนั้นไปก่อน แกจึงต้องเดินเข้าไปพอเดินเดินไปก็ได้ยินเสียงคนโหยหวนบ้างได้ยินเสียงร้องไห้บ้าง พอเข้าไปในโรงพยาบาลก็เห็นไฟเปิดอยู่ ถ้าเอาตกใจจะหมดสติตื่นขึ้นมาอีกทีเหมือนสติไม่เต็มเดี๋ยวก็หัวเราะร้องไห้ผ่านไปสัก 3-4 วันเขาก็ผูกคอตายในห้องน้ำโอ้ไม่คิดว่าเรื่องแรกจะจบได้หดหู่และ หลอนได้ขนาดเนี้ย คงจะรับความจริงไม่ได้นะมั้งก็อย่างว่าแหละแบบวิญญาณมันยังไม่ไปไหนอะแหละก็เลยติดอยู่ที่นี่ตลอดไปมันคงเป็นห่วงเวรกรรมอะไรสักอย่างไม่รู้นะแล้วก็หมดไปแล้วฮะสำหรับเรื่องหลอนในโรงพยาบาลนะครับผมจริงๆเรื่องนี้มันมี10อันดับแล้วผมแล้วก็ผมจึง คัดเลือกเรื่องที่คิดว่าน่ากลัวที่สุดให้คนดูเลยนะครับแล้วก็เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ครับแล้วผมรู้สึกว่าไอ้นะข้อมูลค่อนข้างแน่นแล้วก็ผมหาลำบากพอสมควรเลยแต่ก็เป็นไงบ้างฮะดูคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้างถ้ารักกันชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ และถ้าหากคำพูดคำจาไม่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดแต่ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ